ถึงเวลาแล้วที่เราจะสร้างเทศบาลนครเชียงใหม่เชิงรุก ปลุกกระแสเปลี่ยนเชียงใหม่ด้วยหญิงเก่งคนกล้าหยกปนันรัตน์ขอโอกาสทำงานพัฒนาเมืองเชียงใหม่ ให้ก้าวไกลกว่านี้ ด้วยมันสมองสองมือของตนเอง พร้อมทีมงานมันสมองระดับแนวหน้า ไม่ให้ใครมาชักใยอยู่ข้าง หลังพัฒนาท้องถิ่น ต้องคนท้องถิ่นหยกยิ่งเดินยิ่งได้ใจชาวบ้านชอบใจหญิงเก่งคนกล้าขอทำงานด้วยตนเองมาแรงแซงทุกโค้ง เวลานี้กระแสของหยกยกทีมได้ดังกระหึ่มไปทั่วเมืองเชียงใหม่ โดยเฉพาะในเขตชุมชนต่างๆ ที่พร้อมจะให้การสนับสนุนหยกปนันรัตนเบอร์หนึ่งผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ และกลุ่มเพื่อเชียงใหม่เบอร์หนึ่งถึงหกทั้งสี่แขวงเพราะว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะมาร่วมกันสร้างเทศบาลนครเชียงใหม่ในเชิงรุกเพื่อดันเศรษฐกิจให้กลับมาเพราะว่าต้นทุนของเมืองเชียงใหม่นั้นดีอยู่แล้ว เพียงแต่การวางกลยุทธ์มันอาจผิดที่ผิดทางเพียงแค่นำมาวางกลยุทธ์ให้ดีเชื่อว่าเมืองเชียงใหม่ จะดีขึ้นกว่าเดิมหยกปนันรัตน์วิริยกุลสาร เบอร์หนึ่งผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ และกลุ่มเพื่อเชียงใหม่เบอร์หนึ่งถึงหกจึงขอโอกาสเข้ามาร่วมกันพัฒนาสร้างเมืองเชียงใหม่ ให้น่าอยู่น่าเที่ยวน่าทำงาน เป็นเมืองที่มีความปลอดภัยเพื่อเชียงใหม่ เมืองมหานครของทุกคน